คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่รู้สึกเหนื่อย ท้อ เครียด หมดหวัง เบิร์นเอาท์ จริงๆอาการต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะ ดังนั้นมันถึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะที่เราเนี่ยจะต้องรู้จักสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองจากภายในค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือโค้ชปอน ALive นะคะ และนี่คือรายการ ThePower Unlock Your Power สร้างความสำเร็จจากภายในค่ะรายการนี้นะคะเราก็จะนำเอาบทเรียนในเรื่องราวต่างๆที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเองเข้าใจชีวิตและเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยมาสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองอย่างมีความสุขค่ะ ThePower Unlock Your Power สร้างความสำเร็จจากภายในค่ะ นอกเหนือจากที่จะเป็น Content Creator แล้วเนี่ยนะคะ ปอนก็ยังมีช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ในชื่อปอนยาคอบเซนค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ปอนก็ยังมีอาชีพจริงๆแล้วเป็นอาชีพหลักด้วยนะคะ ก็คือเป็นโค้ชผู้บริหารนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการพัฒนาบุคลากรนะคะ โดยที่ปอนเนี่ยเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาจุดแข็งค่ะ และที่มันชอบเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันได้ใช้จิตวิทยาเชิงบวกค่ะ คือปอนเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดบวกมองบวกเอาไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะนำพาสิ่งที่บวกเข้ามาสู่เรา อย่างน้อยสิ่งที่เข้ามาอาจจะไม่บวกนะ แต่ถ้าเราคิดบวกเอาไว้อะสิ่งที่เข้ามามันก็จะไม่แย่จนเกินไปนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะเริ่มมาเข้าเรื่องแรก topic แรกของเรานะคะ ก็คือเรื่องราวของการสร้างความสุขเล็กๆจากภายในสุขไม่ต้องใหญ่มากเอา joy เล็กๆพอ ในเมื่อวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างความสุขเล็กๆจากภายใน เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าแล้วทำไมเราต้องคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะยุคนี้มันดูเหมือนจะเป็นยุคที่ความสุขเนี่ยมันดูจะได้มายากเหลือเกินนะ โดยเฉพาะเวลาที่เราเข้าไปในมือถือทุกคนตื่นขึ้นมาเนี่ยเปิดมือถือและสไลด์ละ Instagram ละเห็นภาพ super moment ของคนนั้นคนนี้เน้นนะคะคำว่า super moment เพราะไม่มีใครหรอกค่ะจะเอาภาพที่แบบธรรมดาเข้ามาไว้ในหน้า Facebook หรือว่าหน้า Instagram ของตัวเอง ทุกคนต้องเอาภาพ super moment แบบอ่ะปาร์ตี้ยอดตึกกับเพื่อน ได้เลื่อนตำแหน่ง จิบแชมเปญอยู่หลังเรือ หรือว่าทำอะไรที่มันแบบ super moment ต่างๆ พอเราตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เราเห็นคือสิ่งเหล่านี้ แน่นอนที่สุดหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอ๋อไม่หรอกฉันฉันไม่เปรียบเทียบ ลึกๆแล้วมนุษย์เปรียบเทียบโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าเรากำลังเปรียบเทียบอยู่ แต่ระบบมันทำงานเองค่ะ พอเกิดการเปรียบเทียบแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียด ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรเครียดนะ การงานก็ดีนายก็รัก พ่อแม่พี่น้องอยู่กันอบอุ่นแล้วทำไมเครียดอ่ะ บางทีเป็นเรื่องเล็กๆเหล่านี้นะคะ ที่เราเก็บมาตามทาง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยงนั่งกินข้าวดูคนนู้นคนนี้ทานอาหารแพงๆ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า จะต้องใช้ความพยายามนิดนึงแหละกว่าจะได้สิ่งนั้นมา เราก็จะเริ่มรู้สึกเครียดเกิดขึ้นในระบบของเรานะคะ ทีนี้พอสิ่งเหล่านี้มันโหมกระหน่ำเข้าสู่ระบบเรามากขึ้นเรื่อยๆ เราเกิดความเครียดทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัว ดังนั้นเมื่อเราเกิดความเครียดแบบนี้ค่ะ วิธีการที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือว่าจะทำยังไงให้เราเนี่ยได้จุดประกายความจอยหรือว่าความสุขขึ้นเล็กๆจากภายในได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งนู่นพึ่งอาหารพึ่งไปเที่ยวพึ่งต่างๆ ให้มันมาจากตัวเราเองจริงๆค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองทำอย่างไรบ้าง ถ้าใครชอบอ่านหนังสือแบบคำคมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะได้ยินคำว่า gratitude บ่อยๆ ปอนเองก็คนหนึ่งแหละอ่ะปอนมีนักพูดที่ปอนชอบมากเลยนะ ชาวอเมริกันชื่อ Gary Vee คนนี้ก็จะพูดเลยว่า gratitude is the key to success เลย ไม่ใช่ว่าเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จอย่างเดียว แต่เป็นกุญแจสู่ความสุขด้วยปอนก็เลยอยากจะเอาคำนี้ค่ะ มาตี เพราะอะไรคำว่า gratitude ก็คือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือคำว่าขอบคุณ มันไม่มีค่าใช้จ่ายอะทุกคน มันคือศูนย์บาทอะการขอบคุณ ดังนั้นเราถึงเรียกมันว่าการสร้างความสุขด้วยตัวเองจากภายใน เพราะมันไม่มีค่าใช้จ่าย ทีนี้ทำยังไงไอ้ gratitude มันมีแบบไหนบ้างอะไรยังไงปอนพาทุกคนมาตีความแบบนี้ดีกว่า การขอบคุณแบบแรกก็คือการขอบคุณแบบตามมารยาทอะทุกคนอ่ะมันก็จะมีในลักษณะที่มีน้องมาเสิร์ฟอาหารที่โต๊ะเรา เราก็หันไปขอบคุณค่ะ มีคุณลุงที่หน้าห้างเปิดประตูให้เรา เราก็ขอบคุณค่ะ มีใครทำอะไรให้เรา เราก็บอกว่าขอบคุณค่ะ แต่ไอ้คำว่าขอบคุณนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใจเรารู้สึกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ปากไปไง ปากขอบคุณ ดังนั้นไอ้การขอบคุณนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือคนที่เขาได้ฟังอะค่ะ เขาชื่นใจอ่ามีน้องคนหนึ่งทำงานอยู่ในร้านอาหารพูดให้ปอนฟัง ปอนเคยพูดเรื่องนี้ในไลฟ์ของปอนนะ เขาก็บอกเลยว่าจริงแจ้ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่หนูเสิร์ฟอาหารวางไว้บนโต๊ะแล้วคนหันมาขอบคุณ หนูรู้รู้สึกดี เขาจะรู้สึกอะไรหนูไม่รู้แหละ แต่ถ้าเขาพูดว่าขอบคุณหนูรู้สึกดีทันทีนะคะ อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปั่นได้แล้วปั่นให้คนอื่นได้ ทีนี้จะขอบคุณยังไงให้เราก็มีความสุขด้วย นึกออกไหม ขอบคุณแบบแรกเนี่ยคือเขามีความสุข แต่ทีนี้ปั่นแบบที่สองก็คือขอบคุณยังไงให้เราได้รู้สึกด้วย นั่นก็คือการแสดงความขอบคุณ คุณต้องรู้สึกจริงๆอะว่าเฮ้ย จริงๆแล้วอะเขาเอามาแล้วก็รีบวางรีบไปเลยก็ได้นะ อันนี้เขาค่อยๆบรรจงวางอะอุ๊ย เฮ้ยขอบคุณนะที่ไม่กระแทก หรือว่ามันจะต้องบิวอะพูดง่ายๆว่าบิวให้ตัวเองต้องรู้สึกขอบคุณแบบนั้นจริงๆนะคะ อันนี้คือขอบคุณแบบเขาเรียกว่าเป็น deep sense of appreciation จริงๆ เรื่องพวกนี้มันไม่ต้องบิวนะคะ ถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นกับเราเองปอนเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้มันเคยเกิดขึ้นกับคุณ ยกตัวอย่างเช่นอออยู่บนรถเมล์อยู่บน บี ที เอส แล้วอยู่ๆแบตหมด แล้วเราจะต้องเติมแบตอะต้องมีแบตเดี๋ยวนี้นายตามงานหรือลูกค้ากำลังโทรมา แล้วอยู่ๆถ้าเราหันไปอะแล้วเราไปพี่โทษนะคะ ขอยืม power bank ได้ไหมอะแล้วถ้าเขาให้เรายืมอะ คุณจะรู้สึกได้ถึง deep appreciation คือเขาไม่ต้องให้เราก็ได้แต่เขาให้อะแล้วเราไม่ได้มีอะไรตอบแทนให้เขา ความรู้สึกเหล่านี้ล่ะค่ะที่เรียกว่า deep sense of appreciation นะคะ ดังนั้นเราเห็น gratitude เป็นก้อนกลมๆเนาะ ก้อนแรกก็คือการขอบคุณในแบบที่เป็นมารยาทอะซึ่งใจเราก็บอกตรงๆว่าก็ก็มารยาทอะก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ กับสองถ้าเราไปประสบเองอะมีคนช่วยเราในแบบที่เขาไม่ต้องช่วยก็ได้ แล้วเขาไม่ต้องการอะไรตอบแทน อันนั้นใจเราจะรู้สึกได้เอง แต่ทีนี้ในวันที่เราไม่ได้เจอแบบนั้นทุกวันไง แล้วเราจะทำยังไงให้ใจเรารู้สึกได้เองก็คือบิวอะค่ะ เราต้องหาสิ่งที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปนะคะ เช่น เฮ้ย การที่ เราอยู่กับพี่ของเราทุกวันเลย ตีกันทุกวันเลย มีเรื่องทะเลาะกันทุกวันเลย แต่ว่าวันหนึ่ง เราเห็นเพื่อนที่อาจจะ ไม่มีพี่ แล้วเขารู้สึกโดดเดี่ยวมากเลย เวลาเขามีอะไรเขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร แต่เราถึงแม้จะตีกับพี่อย่างน้อย เราก็มีพี่อ่ะ ดังนั้นมันจะเกิด sense of appreciation ขึ้นมา เป็น gratitude อีกแบบหนึ่งก็คือการขอบคุณในแบบที่เคยมองข้ามแล้วอยู่ๆมามองเห็นคุณค่าขึ้นมา อยู่ๆมองเห็นคุณค่าของพี่ขึ้นมา หรือใครที่เคยไปเดินป่า ใครที่เคยอยู่ๆก็ไปปฏิบัติธรรม ปอนมั่นใจค่ะ พอคุณกลับบ้านของคุณมา <laughs> คุณจะรู้สึกขอบคุณบ้านคุณมากเลย อุ้ยฉันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มีแอร์ด้วยฉันมีแอร์ขอบคุณแอร์มาก เพราะเคยมองข้ามแอร์มาตลอด ก็มีความรู้สึกว่า เอ้า ทุกคนมันก็ต้องมีแอร์ปะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่มีแอร์ ดังนั้นการที่เรามีแอร์แล้วเรารู้สึกขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำนะ ที่ทำงานหาเงินเหน็ดเหนื่อยมาเพื่อจะได้ซื้อเครื่องที่ทำให้เราเย็นเครื่องนี้ เฮ้ย มันมีความสุขอะมันภูมิใจ เห็นไหมคะว่าการแค่ขอบคุณหรือว่ามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป แค่นี้ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบใจมันฟูขึ้นมาแล้ว โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายศูนย์บาทไม่ต้องออกไปไหนด้วยนะคะ ทีนี้ คนเราจะมานั่งขอบคุณอะไรล่ะ ทั้งวันทั้งคืน จะมาปั่นความสุขอะไรล่ะ ได้ฉันก็มีการมีงานทำนะ ดังนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องแยกเวลาเพื่อสิ่งนี้ทุกคน เราไม่ได้พยายามที่จะสร้างความสุขนะ อันนี้ปอนกำลังบอกเลยว่า เราไม่ได้พยายามจะสร้างความสุข แต่เราสร้างบรรยากาศ สร้างเหตุปัจจัยให้ความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้น เอางี้ดีกว่า แล้ววิธีการทำยังไง ง่ายมาก เอาสมุดเปล่าๆมาเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียกสมุดเนี้ยว่าเป็น Gatitude Journal หรือว่าเป็น journal สมุดจดบันทึกคำขอบคุณนะคะ แล้วในทุกๆวันเนี่ยตื่นเช้ามาเขียนมาเลยสามอย่างขอบคุณอะไรบ้าง ตื่นเช้ามารู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่เมื่อวานปวดเอวมากเอ้ยวันนี้ตื่นมาแล้วดีขึ้น ขอบคุณที่โอ้เช้านี้แบบมีรถเก็บขยะมาเก็บขยะหน้าบ้านให้ด้วยอ่ะเออขอบคุณอะไรบ้าง กลั่นมันออกมาค่ะ เขาบอกว่านักจิตวิทยาเนี่ยนะเวลาที่มีคนที่อาจจะมีอาการรู้สึกไม่ดีอาการทางจิตทางใจเนี่ยไปหา นี่คือวิธีหนึ่งเลยนะคะที่เขาใช้ในคลินิกคือให้คนที่เป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตที่อาจจะไม่สดใสเนี่ยได้ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ คุณก็ทำได้ หาสมุดมาเล่มหนึ่ง จะเขียนก่อนนอนหรือว่าเขียนหลังจากที่ตื่นขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ว่าวันนี้ฉันขอบคุณอะไรบ้าง ขอสามอย่าง วันหนึ่งขอสามอย่างพอ เริ่มต้นที่สามพอสามปุ๊บอาทิตย์หน้าคุณอาจจะเอ้าขอบคุณเก่งขึ้นไปห้าเลยจ้า อาทิตย์ต่อไปเอาเก่งขึ้นอีกไปสิบเลยค่ะยิ่งขอบคุณได้มาก คุณจะยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีมันมีค่ามาก คีย์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คีย์มันไม่ใช่การมีของมาก แต่ว่าของที่คุณมีมันมีค่ามาก เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณมันนะคะดังนั้นเรามาซ้อมกันดีไหมคะ เดี๋ยวปอนจะขอบคุณอย่างหนึ่ง แล้วคุณที่นั่งอยู่ทางนั้นขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะ โยนไปโยนมา โอเคไหมฝึกเนาะ ฝึก โอเค หนึ่งสองสาม ขอบคุณพัดลมเนี่ยตอนนี้ ถ้าไม่มีพัดลมตอนนี้คือร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะ อ่ะตาคุณค่ะ ดีมาก ขอบคุณทีมงาน วันนี้ทีมงานน่ารักมากมาปุ๊บก็คือทำงานกันกระฉับกระเฉงมาก ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เราจะได้เลิกเร็วอะ <laughs> ทุกคนค่ะ ตาคุณค่ะ อ่า มันต้องอย่างนี้เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย เฮ้ย การขอบคุณมันไม่ยากอะ เพียงแต่มันต้องให้เวลานิดนึง เพราะปกติแล้วเนี่ยว่างขึ้นมาดู Netflix ว่างขึ้นมาเช็ค Facebook เช็ค Twitter แทนที่เราจะเอาเวลานั้นนะคะ มาลองทำ Gratitude Journal หรือว่าสมุดบันทึกคำขอบคุณ ทุกคนค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ขอบคุณ แม้กระทั่งตามมารยาทก็ควรทำเนาะ ถึงแม้ข้างในจะไม่ฟูจริง แต่ถ้าบิวให้ข้างในของเราเนี่ยมันมันขอบคุณมากๆได้เนี่ย มันจะยิ่งเป็นความสุขทั้งเราแล้วก็เขา แล้วท้ายที่สุดเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเคยมองข้าม และง่ายเข้าไปอีกนะคะ เอาสมุดเปล่ามาทำสมุดบันทึกคำขอบคุณค่ะ ใครที่ทำได้ทุกวันดีมาก แต่ถ้าทำไม่ได้ทุกวันนะคะ เขียนสักอาทิตย์ละ สองสาม วันก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ ก็จะทำให้จิตใจเราเนี่ยผ่องใสมากขึ้น รู้สึกว่าเราขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในชีวิตของเรามากขึ้นด้วย ส่วนใครที่ดู topic นี้แล้วแล้วเอาไปทำตามนะคะ ได้ผลยังไงมาบอกกันด้วยนะ รู้สึกดีขึ้นไหมอยากรู้นะคะ แล้วนอกเหนือจากจะมีคอนเทนต์ดีๆแล้วนะคะ ก็ขอฝากติดตามรายการของเรา ThePower ทางแอปพลิเคชัน ALive ด้วยนะคะ มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ แล้วที่สำคัญยังมีของแจก มีส่วนลดพิเศษอีกมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ โหลดกันได้ฟรีเลยค่ะ แอปพลิเคชันชื่อว่า ALive นะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะกับ topic ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง แล้วก็สร้างความสำเร็จได้อย่างมีความสุขไปด้วยกันกับดิฉันค่ะ โค้ชปอน ALive